นอกจากนี้เนี่ยเวที
ครับ
APEC เนี่ย ความเป็นไทยต่างๆไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรม
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของดี
อืม
อาหารต่างๆเนี่ยยังได้โชว์ให้ชาวโลก
อืม
ได้เห็นว่าของเรานั้นยอดเยี่ยมขนาดไหน
ครับ
ก็คือ Softpower
โอ้โฮ
นะคือทั้งสื่อมวลชนทั้งผู้นำทั้งเจ้าหน้าที่ที่มาเนี่ยเขาบอกประมาณ
ครับ
หนึ่งหมื่น คน
อืม
ตลอดทั้งปีที่มีการประชุม APEC นะฮะ
ครับ
รวมถึงสื่อออกไปและคนได้เห็นเนี่ยโอ้โหอาหารไทย
อืม
ศิลปะวัฒนธรรมของดี
ครับ
สถานที่ท่องเที่ยวนะครับซึ่งก็ยิ่งทำให้ช่วยสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักและดึงดูดคนให้อยากมาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้น
อืม
พอคนมาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้นแน่นอนอ่ะก็สร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนไทยนะครับก็ฉลอมเห็นไหมฮะฉลอมเนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะ
ครับ รายได้ <chuckles> อะฮะ
อ่าของเราเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก
อืม
นะครับซึ่งท่านนายกก็มอบให้กับทางท่านคาเมล่าแฮร์ริสนะครับรองประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาซึ่งจะเป็นเจ้าภาพ
ครับ ครับ
APEC ในปีนี้นะต่อจากเรานะครับรวมถึงของที่ระลึกต่างๆที่เรามอบให้กับผู้นำและผู้ที่เข้ามาร่วมประชุม
ครับผม
APEC ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผลิตภัณฑ์สุดยอดของดีของประเทศไทยเราซึ่งจะช่วยสร้างงานสร้างเงินให้กับพี่น้องคนไทยทั้งในวันนี้และในอนาคตนะครับรวมถึงอาหารไทยต่างๆนะครับก็ คนสนใจคนที่มาก็ มีเสียงชื่นชม
ครับ
มีเสียงชื่นชอบเยอะแยะมากมายนะครับเราดูผ่านสื่อของเราเองเรายังรู้สึกภูมิใจ
อืม
ในความเป็นไทยนะครับว่าโอ้โหบ้านเราเนี่ยมีของดีนะวัดวาอารามนะฮะการนวดไทยศิลปะมวยไทยนะ
อืม โอ้โฮ ครับ
อ่ะพี่บัวขาวก็ไปโชว์โอ้โหสนใจอย่างมากนะ
โอ้สุดยอดเลย <chuckles>
อาหารไทยสารพัดเมนู
อืม
ที่รังสรรค์ออกมาเรียกว่าระดับโลกเลยนะครับก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเราและก็เป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศส่งเสริมการท่องเที่ยวเรียกว่าได้แบบสุดยอดที่สุด
ครับ อืม อืม
แล้วก็ปีนี้ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะมากนะคาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า
ครับ
ยี่สิบห้า ล้านคน
อืม
ที่จะนำเงินเข้ามาในประเทศไทยเรา
ครับอา
สุดยอดมากนะครับ